พระพุทธเจ้า ได้ให้ คาถาเศรษฐีไว้นะครับ อาอุกาสะ อุอากาสะ นะฮะ ประเดี๋ยวท่านก็จะได้ดูเป็นผัง นะก็จะอธิบายชี้แจงในนั้นว่า เป็นอย่างไร นะใน อุอากาสะนั้น ก็เรียกว่าเป็นการ สร้างทรัพย์ขึ้นมา จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ทรัพย์ที่เราจับต้องได้ นะฮะ แล้วก็ ต้องมียศด้วย นะฮะความ มีอำนาจมีฐานะมียศ นะฮะ ก็ถือเป็นทรัพย์อย่างหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีเกียรติ มามียศแล้วก็ต้องมีเกียรติ เมื่อมีเกียรติก็เท่ากับมีเครดิตนั่นเอง ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ก็ได้นะอันนี้คือเป็นทรัพย์อย่างหนึ่ง ทรัพย์ประเภทที่สาม ทรัพย์แรกนั้นเป็นทรัพย์ จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นทองเป็นเงิน เป็นกระดาษเป็นตั๋วก็เป็นทรัพย์ นะ แล้วก็ยศ มีฐานะ มีตำแหน่ง นะฮะ ก็เป็นทรัพย์ชนิดหนึ่ง แล้วก็มีเกียรติก็เป็นทรัพย์ชนิดหนึ่ง นะฮะ แค่มีเกียรตินี่ก็ บางทีเขาทำให้โดย เพราะมีเกียรติเขาจึงทำให้นะ ให้สมกับเกียรติ สร้างให้ทำให้ นะก็เป็นทรัพย์ชนิดหนึ่ง แล้วก็มีความไมตรีไมตรีก็คือมีความสัมพันธ์กัน มีความสัมพันธ์รู้จักกัน เกื้อกูลกันส่งเสริมกัน เชื่อใจกัน ความไมตรีเนี่ย มันเป็นความเชื่อใจที่ มิตรภาพเป็นมิตรที่มอบแก่กัน ก็เป็นการช่วยเหลือระหว่างมิตรก็เป็นกัลยาณมิตรนั่นเอง นะไอ้ความเป็นไมตรีเนี่ยนะครับ ในสูตรที่พระพุทธเจ้าให้มาก็ มีทรัพย์แล้วก็ มียศ นะฮะ มี ไมตรีต่อกันมันทำให้เกิดเป็นกลุ่มการกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็มีสมชีวิตาอ่าก็ อยู่อย่าง ทั้งสี่ทั้งสี่เนี่ยมันเป็น มันเป็นอ่า เป็นสูตรนำมาผมไปทำนำมา สร้างเป็น อ่าระบบการเงินใหม่สร้างเป็นระบบการเงินใหม่ เพื่อใช้ในโลก ยุค เอ ไอ นะใช้ในโลกยุค เอ ไอ ที่ เราทุกคนได้รู้ได้ทราบแล้วว่า ประชาชนทั่วไป มันเราอยู่กันอย่างแร้นแค้นอะเพราะว่าระบบทุนนิยมเนี่ย ทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่อย่างแร้นแค้น ไม่มั่งคั่ง ท่านจะมั่งคั่งได้เนี่ยก็ต้อง มีทุนกว่าจะมีทุนได้โอ้โห นะครับ แล้วทุนจึงไปต่อทุน นะเป็นแบบนั้นระบบทุนนิยมเป็นแบบนั้น แล้วถ้าทุนเก่งมากๆก็จะเป็นทุนผูกขาด เอื้ออำนวยยิ่งขึ้น นะครับมันเป็นเป็นระบบที่ คนเอาเปรียบก็เปรียบยิ่งขึ้น มีโอกาสมากยิ่งขึ้นมั่งคั่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้น คนคนที่ไม่มีโอกาสไม่มีทุนก็ แย่ลงแย่ลง เป็นเช่นนั้นแร้นแค้นกันไปทั่วทั่วโลก นะสภาพเป็นเช่นนี้ ดังนั้นมันต้องมีระบบการเงินใหม่ ก็จะไปทำการค้าใหม่ เพราะนั้น คนแรงงานอย่างผมเนี่ย ก็ต้องมาออกแบบระบบการเงินใหม่ ระบบการค้าใหม่ ออกแบบระบบการปกครองใหม่เพื่อจะมีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบใหม่ที่สมบูรณ์ ไอ้สี่รูปแบบเนี้ย เรียกว่าสี่แพลตฟอร์มที่ได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้ให้ประชาชนชาวไทย ซึ่งประชาชนไทยนั้น ก็จะต้องรู้ว่า ค่าเงินมันต้องลดหลังโควิดแล้วเนี่ยค่าเงินบาทก็คงก็จะไม่แข็งแกร่ง เพราะประเทศเราเสื่อมถอยถดถอยอะนะแล้วค่าเงินก็เฟ้อโอ้มันสวนทางกันส่งเสริมกันสองเด้งแล้วยังมีอีก อ่าอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่ทำให้อยู่อย่าง ลำบาก ในยุค เอ ไอ ในที่สุดก็หมดสภาพ ประชาชนหมดสภาพประเทศก็หมดสภาพ ไปด้วยเหมือนกัน ทีนี้ เราจะจะต้องออกแบบระบบระบบใหม่แล้วก็ทำให้มันเกิดอะนะอย่ารอ อย่ารอโลกมากระทำกับเราทุกวันนี้เรารอประชาชนได้แต่รอ เหตุที่รอว่าประชาชนไม่มีอำนาจ แต่ที่นี้จริงๆแล้วประชาชนมีอำนาจแต่ไม่รู้ว่ามีอำนาจเออปัญหาอยู่ตรงนี้ ทำอย่างไรจะให้ประชาชนได้ตื่นรู้ว่าเออประชาชนนั้นมีอำนาจและเป็นอำนาจสูงสุดเลยนะของประเทศเลยอำนาจยิ่งใหญ่กว่ารัฐบาลอีก แต่ประชาชนใช้ไม่เป็นไม่รู้วิธีใช้ไม่รู้เทคนิค ดังนั้นผมจึงมา ออกแบบ เทคนิคการใช้ อำนาจอธิปไตยของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูงสุด นะ เกิดประโยชน์สูงสุดเลยชนิดเรียกว่าโอ้ท่าน มาเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตนะต่อไปไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมือง ท่านเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ผมแบบไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วทุกคนทุกคนนะที่เป็นประชาชน มีทุนสำรองบุคคล มาตรฐานตั้งไว้สี่ล้านบาท นะแต่คราวนี้ขึ้นไปสิบสองล้านบาทแล้วไอ้ทุนเนี่ยมันใช้คืนในระยะสี่สิบปีก็เรียกว่าเมื่อท่านอายุยี่สิบท่านได้รับ จนกระทั่งอายุหกสิบก็เกษียณแล้วอ่า ท่านจะมีทุนเนี้ยแต่ว่าไม่ต้องรอไม่ต้องรออายุหกสิบแล้วจึงได้ทุน ที่นี่เอาเลย โดยการ ทำทางเทคนิคโดยไปทำดีลตกลงต่างประเทศ แล้วประเทศนั้นก็จะทำดีลตกลงกับประเทศไทยด้วยระบบการค้าใหม่ที่เราจะทำการค้ากันตลอดไป เป็นแบบนี้นะฮะทีนี้การที่ไปทำดีลตกลงต่างประเทศนะ ก็จะต้องประชาชนต้องได้อำนาจรัฐก่อน การจะได้อำนาจรัฐก็ประชาชนก็ต้องดูคลิปผมแล้วไปทำตามสเต็ปขั้นตอนก็จะได้เราทำได้ง่ายๆ ด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงไปยังตำบลของท่าน แล้วตำบลในแต่ละตำบลนั้นก็ต้องตื่นตัวกันหมด นะตื่นตัวกันรวมตัวกันใหม่ นะ อันนี้ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับ ใครต้องทำลายบ้านเมืองไม่ต้อง ที่นี่เป็นการ ดูคลิปแล้วเกิดปัญญาแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยแล้วรัฐธรรมนูญก็ตกไปเองโดยปริยายเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปรัฐบาลตู่ก็ไปโดยปริยายไม่มีอะไร ไม่มีอะไรรุนแรงไม่มีอะไรน่ากลัว มีแต่ว่า จงทำอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยให้โลกมาเปลี่ยนเราเราต้อง สร้างของเราขึ้นมาเพื่อปกป้องโลกที่มากระทบ อ่าสร้างสร้างรูปแบบของเราขึ้นมาเพื่อป้องกันการกระทบของโลก โลกก็จะได้รู้ว่าเอาเราเรามีรูปแบบอย่างนี้เพราะเผลอโลกเขาหลบไม่มากระทบเราก็ได้ เราต้องสร้างรูปแบบของเราให้เป็นให้แข็งแกร่ง ให้เขาเห็นว่าเออเราแข็งแกร่งได้ไม่ต้องมากระทบแล้วนะเราเราจะไปกระทบโลกอีกต่างหากเนี่ยเราจะไปคุมโลก ที่ผมออกแบบไว้ให้เนี่ยคือไปคุมโลกครึ่งหนึ่งเลย กับทุนนิยมทุนนิยมครึ่งหนึ่งปกติทุนนิยมครองโลกอยู่ตอนนี้แต่เราจะไป คุมครึ่งหนึ่ง แบ่งแชร์กัน การแบ่งแชร์กันคือ การคุยกันระหว่างประชาชนกับประชาชน นะไอ้ที่มันคุมโลกกันอยู่ทุนนิยมคุมโลกอยู่เพราะมันเป็นเรื่องของรัฐบาลกับรัฐบาลมันคุยกัน แล้วรัฐบาลมันคุมประชาชนอยู่แต่ระบบระบอบผมคือไม่มีรัฐบาล ไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งไม่มีสภาเมืองไม่มีตัวรัฐบาลอ่ะมีแต่ประชาชนดังนั้นประชาชนอ่ะ กับประชาชนแต่ละประเทศคุยกันแล้วกันเนี้ยคราวนี้จะคุมกันเองคราวนี้มันก็ไปคุมได้ก็ก็ต้องไปแชร์แบ่งกับทุนนิยม อ่า แบบนี้นะฮะหวังว่าคงเข้าใจนะแล้วต่อไปประชาชนจะคุมกันเองหมดทุนนิยมก็จะค่อยหายไป เป็นแบบนี้แต่ว่ามันต้องเริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อนประเทศไทยทำเป็นตัวอย่างก่อน นะโดยประชาชนนี่แหละครับ ตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจขึ้น และองค์การตำบลมหาอำนาจรวบรวมใบแสดงเจตจำนง ใบเจตจำนงนั้นก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของประชาชนประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปโดยปริยาย ตกไปโดยปริยายเมื่อตกไปแล้วประชาชนจึงเอาความเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ที่คุมประเทศอยู่เนี่ยไปติดต่อทำดีลตกลงกับต่างประเทศ โดยเป็นประชาชนกับประชาชนคุยกัน ไปเป็นประชาชนกับประชาชนคุยกันนะฮะแล้วก็รัฐ ทำตัวเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลก็ไปคุยกับรัฐบาลของประเทศนั้นคุยทั้งระดับล่างและระดับบน จนกระทั่งเห็นเป็นมติเดียวกัน เขาก็จะเป็นชาติสมาชิกของเรา เมื่อเป็นชาติสมาชิกปุ๊บเนี่ย เงินที่ท่านจะพิมพ์ สิบสอง ล้านบาทก็เกิดขึ้น เกิดเพราะต่างประเทศนะครับเป็นผู้ say yes ไม่ใช่คนในประเทศว่าเป็นไปไม่ได้ เกิดไม่เกิดไม่อยู่อยู่คนในประเทศจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติไม่ใช่ไม่เกี่ยวคนในประเทศเลยคนในประเทศไม่มีสิทธิวิจารณ์ที่ผมบอกว่าทุกคนได้คนละสิบสองล้านบาท ไม่มีสิทธิวิจารณ์นะว่าเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอนุมัติหรือไม่อนุมัติไม่มีสิทธิ์ คนอนุมัติคือ ประชาชนของแต่ละประเทศ กับรัฐบาลของเขา สองสถานะนั้น นะคือประชาชนของประเทศนั้นกับรัฐบาลของเขานะตกลงกัน say yes รับดีลตกลงของประเทศของประชาชนชาวไทยที่เราไปเสนอนั่นแหละครับ เพราะนั้นผลมันอยู่ที่เรากระทำเราไปยื่นเราไปเสนอ ผลก็จะออกมาเองซึ่งผมเชื่อว่าสิบประเทศ จะปฏิเสธสักสองสามประเทศอะเอา หรือให้เต็มที่ห้าประเทศเราก็ยังได้ชาติสมาชิกใหม่มาห้าประเทศ ทำอย่างนี้มันสักสิบยี่สิบครั้งสิบครั้งเราก็ได้ห้าสิบประเทศทำยี่สิบครั้งก็ได้ ก็ได้หนึ่งร้อยประเทศแค่นี้เรามีชาติสมาชิกหนึ่งร้อยประเทศโอ้ happy แล้ว ห้าสิบชาติก็ happy แล้ว ก็พิมพ์เงินได้แล้วห้าสิบชาตินี่พิมพ์เงินได้เลยคนละสิบสองล้านบาทครับเป็นแบบนั้น นะขอก็เชิญชาวไทย มาร่วมกันทำเส้นทางนี้จงถือว่าเส้นทางนี้เป็นการมอบของขวัญให้กับ ตัวประเทศเพราะประเทศป่วยอยู่เราเป็นประเทศที่ป่วยพิกลพิการเนี่ยพิการด้วยนะฮะป่วยแล้วพิการอีก หมดสภาพเป็นประเทศหมดสภาพซึ่งเราจะต้องสร้างประเทศไทยใหม่ตัวจริงขึ้นมา ทีนี้ในช่วงที่ประเทศหมดสภาพเนี่ยก็จะเป็นที่ต้อง มอบของขวัญให้กำลังใจกับตัวประเทศว่าต่อไปจะ ชุบชีวิตใหม่แล้วจะเกิดใหม่แล้วนะเออ หรือที่เป็นป่วยอยู่นี่ก็เรียกว่าพอเราส่งของขวัญให้ก็มีกำลังใจไงมีกำลังใจแล้วก็เลยเราฟื้นฟูตาม step ที่เราให้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมานะครับดังนั้นก็ ร่วมกันมอบของขวัญ ให้กับตัวประเทศเหมือนกับตอบแทนคุณแผ่นดินนะ ด้วย ของขวัญที่เราจะ ส่งกันตั้งแต่ ของขวัญปีใหม่สากลไปถึงปีใหม่ไทย ก็คือสิบที่นี่กำหนดสิบธันวาไปถึงสิบเมษายนนะแต่นี่เลยมานานแล้วเลยสิบธันวามาแล้ว งานผมทำคนเดียวมันช้า นะก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ตั้งเดือน ไปถึงเดือนเมษาให้ของขวัญกันตั้งแต่ ปีใหม่สากลถึงปีใหม่ไทยถึงเดือนเมษานะสี่เดือนเนี้ยเป็นช่วง เป็นช่วงตอบแทนคุณแผ่นดินอ่ะด้วยการ สั่งซื้อ สั่งซื้อ ของขวัญ ซื้อแล้วจะได้ธงธรรมาธิปไตยแล้วก็ผังดูให้เข้าใจแล้วก็เสื้อหมวกแมส นะ กระเป๋าอะไรเงี้ยซื้อไปแล้วก็อุปกรณ์ ประกอบ นะ ชุดหนึ่งนะครับใช้เงินเท่าไหร่ไปเดี๋ยวผมอธิบายเรียกว่า ประชาชนทุกคนต้องลงทุน เป็นการลงทุนที่ได้กำไรมหาศาลคนละสิบสองล้านบาททำยังไงจะลงทุนแล้วได้สิบสองล้านบาท นะฮะก็เชิญดูคลิปต่อไปครับ